วันนี้นะคะหัวข้อเรื่องก็คือการส่งพัสดุนะคะไปที่ต่างประเทศส่งของไปให้แฟนแล้วก็พัสดุเนี่ยถูกตีกลับมาถึงสองครั้ง
สองครั้ง
ก็หมายถึงว่า Sai มีความพยายามในการส่งไปทั้งหมดเนี่ยถึงสามรอบด้วยกันนะคะถึงจะผ่านไปได้ด้วยดีทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็มีหลายคนนะคะทิ้งคำถามมาเยอะมากเกี่ยวกับว่าทำไมพัสดุถึงตีกลับหรือเกี่ยวกับว่าน้ำหนักของเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรยังไงก็อันนี้จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะที่ Sai ได้มาแล้วก็มีเรื่องของข้อมูลตารางเปรียบเทียบเกี่ยวกับตัวน้ำหนักและราคาจากทางบริษัท ดี เอช แอล กับทางไปรษณีย์ไทยส่วน FedEx หรือว่าบริษัทอื่นๆเนี่ย Sai ยังไม่ได้มีการแบบ ลองส่งไปเลยสักครั้งเพราะว่านี่ก็เป็นการส่งครั้งแรกของ Sai ด้วยนะคะตอนแรกเลยเนี่ยนะคะพอหลังจากที่ Sai เตรียมของขวัญเสร็จแพ็คของเสร็จเรียบร้อย Sai ก็คิดว่าจะส่งไปโดย ดี เอช แอล นะคะเพราะว่าได้ยินมาว่า ดี เอช แอล เนี่ยเขาสามารถเลือกกำหนดวันแล้วก็ เลือกกำหนดวันตามที่เราวางแผนไว้ว่าอยากจะให้ของเนี่ยส่งไปถึงวันไหนเวลาไหนยังผู้รับได้ด้วย Sai ก็เลยตรงไปที่ ดี เอช แอล นะคะเพื่อที่ จะทำการส่งของ แล้วก็ระบุวันที่นะคะว่าเราอยากจะให้ของเนี่ยไปถึงวันที่ ยี่สิบสาม เพื่อที่แฟนจะได้เปิดของวันที่ ยี่สิบสี่ แต่ปรากฏว่าพอ Sai ไปถึงอะค่ะเรทของ ดี เอช แอล เนี่ยค่อนข้างสูงก็จะอยู่ที่ คือเขาจะมีเป็นแบบ สอง สองลักษณะก็คือคิดตาม น้ำหนักนะคะของของพัสดุบวกกับขนาดของกล่องซึ่งหมายถึงว่า ถ้าสมมติของของเราเนี่ย ศูนย์จุดห้า กิโลนะคะจะทำตารางขึ้นมาให้ดูนะคะ อันนี้คือตารางของฝั่ง ดี เอช แอล กับฝั่งของ ไปรษณีย์ไทยนะคะก็ ดี เอช แอล เนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็น ศูนย์จุดห้า กิโลเนี่ยราคา หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ บาท แต่ว่ามันก็เป็นขนาดของกล่องด้วยนะคะก็คือกล่องเบอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ คือหมายถึงว่ากล่องเนี่ยจะมีหลายขนาด ถ้าสมมุติว่าของของเราเนี่ยค่ะกี่กิโลก็แล้วแต่แต่ว่าของใหญ่ก็ต้องใช้กล่องเบอร์นี้เขาก็จะคิดตามราคากล่องเบอร์นั้นๆอะไรเงี้ยค่ะหรือไม่ก็คิดไปตามกิโลอาจจะเป็นกล่องเล็กแต่ว่าหนักหน่อยก็จะคิดไปตามกิโลคิดไปตามกล่องอะไรเงี้ยก็ว่าไปทีนี้มันก็ค่อนข้างงงๆนิดนึงนะคะผ่านมาแล้วสองเดือนก็จำไม่ค่อยได้แล้วแต่ก็ประมาณนี้นะคะ อย่างหนึ่งกิโลเนี่ย สองพันหกสิบ บาท อ่าสองกิโล สามพันหกร้อยหกสิบ บาทก็จะเป็นกล่องเบอร์สามอันนี้คือเท่าเท่าที่ Sai จดมาคร่าวๆเท่าเท่าเท่าที่จำได้นะคะ ส่วนห้ากิโลเนี่ย สี่พันเก้าร้อยหกสิบ บาทก็จะเป็นกล่องเบอร์สี่หลังจากนั้นเนี่ย เขาก็บอกว่าเขาสามารถส่งของให้เราได้เนี่ยไปถึงที่ประเทศสวีเดนภายในวันที่ยี่สิบสามตามที่เราต้องการ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือต่อให้ของเนี่ยค่ะลอดจากประเทศไทยไปผ่านกรมศุลไปแล้วปุ๊บไปถึงที่สวีเดนเนี่ย ก็การันตีไม่ได้เลยจริงๆว่าของเนี่ยจะออกจากกรมศุลที่สวีเดนเนี่ยแล้วส่งถึงแฟนเราเนี่ยภายในวันที่ ยี่สิบสาม อยู่ดีนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือก็ยังเร็วกว่าไปรษณีย์ไทยแน่นอนยังไงก็แน่นอนนะคะ ทีนี้ Sai มองแล้วมันแพงมากเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย Sai ห่อของขวัญเนี่ยให้ให้กับแม่แฟนด้วย ซึ่งห่อของขวัญของแม่แฟนเนี่ยเป็นกล่องใหญ่มากแบบนี้ค่ะ เท่าที่เห็น ทีนี้ก็เลยตัดสินใจนะคะว่าจะไปส่งไปรษณีย์ไทย แล้วก็โอเคแหละ เราต้องทำใจแล้วว่าของเราจะไม่ถึงตามกำหนดการที่เราต้องการ Sai ก็เลย ไปไปรษณีย์ไทย หลังจากนั้นเนี่ยพอไปถึงไปรษณีย์ไทยนะคะ อของของ Sai เนี่ยมีน้ำหนักนะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าแปด แปด หนึ่งจุดเก้าแปดแปด กิโลกรัมนะคะ ก็ราคาทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ สองพันสามร้อย บาทนะคะ อตอนนั้นที่ส่งเนี่ยก็จะส่งเป็น EMS Worldwide นะคะ ซึ่งเราสามารถเช็คพัสดุของเราเนี่ยได้ตลอดทางเลยตั้งแต่ ที่เราส่งของจากไปรษณีย์ไทยจน ไปถึงสนามบินสุวรรณภูมิ สนามบินสุวรรณภูมิตรวจของแล้วอะไรแล้ว ก็ ออกไปจากสนามบินแล้วนะคะ แล้วก็ไปถึงประเทศสวีเดน ผ่านกรมศุลสวีเดน จากกรมศุลสวีเดนไปถึงบ้านแฟนของเราประมาณนี้นะคะ เขาก็จะมีรายงานตลอดเลย ซึ่งก็ดีมาก แต่ว่า ของ Sai เนี่ยตอนสุดท้ายเนี่ยค่ะ ตามตามไทม์ไลน์ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ย จะสังเกตเห็นว่า จริงๆแล้วอะค่ะ คือของเนี่ยไปถึงแฟน Sai แล้ว แต่ว่าในระบบไปรษณีย์ไทยเนี่ย EMS เขาก็ยังขึ้นว่าของของเราเนี่ยค่ะ ยังไม่ได้ส่งไปที่แฟน ก็จะขึ้นแค่ว่าผ่านจากกรมศุลออกมาแล้ว จนแฟน Sai เนี่ยเขาได้รับของแล้ว หลังจากนั้นเนี่ย ระบบใน EMS ของไปรษณีย์ไทยเนี่ยค่ะ ถึงจะอัปเดตว่า มีผู้รับของไปแล้วนะ หมายถึงว่าการรายงานเนี่ยดูเหมือนจะช้าไปกว่า ขั้นตอนที่เขาทำเสร็จไปแล้วอะประมาณนี้นะคะ มีอะไรอีก ตอนนั้นที่จะส่งก็จะมี ผ้าพันคอนะคะ เสื้อถักของทำมือนะคะ แล้วก็ของสวัสดีปีใหม่ แล้วก็เขียนทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อที่ทางฝั่งไทยเราเนี่ยเขาจะได้รู้นะคะว่าของข้างในเนี่ยมีอะไรมูลค่าประมาณเท่าไหร่ ส่วนเขียนภาษาอังกฤษไว้เนี่ยก็เพื่อที่พอเวลาของไปถึงที่นู่นเขาก็จะได้รู้เช่นกันนะคะว่าของ มันเป็นอะไรแล้วก็ราคามูลค่าเท่าไหร่นะคะ ของ Sai ก็ไม่ได้มีการโดนเรียกเก็บภาษีอะไรใดๆเพิ่มเติมหรือค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะเรื่องสุดท้ายที่ทุกคนสงสัยกันเยอะมากก็คือพัสดุทำไมถึงตีกลับถึงสองครั้ง ก็เพราะว่าพอดีว่า Sai เพิ่งคิดได้นะคะว่าอยากจะส่งของไปให้แฟนเป็นของขวัญวันคริสต์มาสเพราะว่า ตอนแรกเนี่ยเรามีการวางแผนกันว่าเขาจะมาที่เมืองไทยเนาะแต่พอเนื่องด้วยจากโควิดนะคะเขาก็เลยไม่สามารถมาที่นี่ได้คือทุกอย่างก็ค่อนข้างรีบ Sai ก็ไม่ได้มีเวลาในการแบบเตรียมตัวเตรียมของแพ็คของแล้วก็ หาข้อมูลอะไรให้เรียบร้อย จริงๆแล้วที่พัสดุตีออกคือไม่อยากจะบอกว่ามันน่าอาย ก็คือ ในพัสดุอะค่ะ คือ Sai สั่งโคมไฟมาด้วย ทีเนี้ยโคมไฟตั้งแต่เราซื้อมาจากร้านเนี่ยเขามีถ่านอยู่ข้างในโคมไฟอยู่แล้ว ซึ่ง Sai ก็ไม่ได้ตรวจเช็คหรอกว่ามันมี Sai ก็เอาโคมไฟเนี่ยใส่กล่องแพ็คห่อของขวัญไปเรียบร้อย ทีนี้ เอ่อแล้ว Sai ก็มีการเตรียมถ่านนะคะสำรองใส่เข้าไปในกล่อง แต่วางไว้ข้างนอกที่ไม่ใช่อยู่ข้างในตัวโคมไฟ ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยพอจะส่งของไปปุ๊บสถานะก็ขึ้นอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะว่ารอบแรกตีกลับ เพราะว่ามีถ่านอ่าเป็นเหมือนแบบถ่าน
มีความ unpack
Panasonic อะไรเงี้ยค่ะ Sai ก็อ่ะโอเค เข้าใจว่ามีถ่านเราก็เลยเอาเอาถ่านสำรองที่อยู่ข้างนอกเนี่ยออกเพราะเรารู้ว่าเราเป็นคนใส่ลงไปเอง แล้วเราก็ทำเรื่องส่งไป ก็คือแกะกล่องใหม่อะไรทุกอย่างใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็ห่อใหม่เขาก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มนะคะ ทีนี้พอส่งของไปสักพักหนึ่งผ่านไปไม่กี่วันโดนตีกลับมาอีกแล้ว Sai ก็ งงอีกว่าคราวนี้โดนตีกลับเรื่องอะไร ตอนนั้นวันนั้นคือตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่นึกเหตุผลไม่ออกแล้วว่ามันจะเป็นเหตุผลอะไรที่ทำให้เราของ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 เราโดนตีกลับ ก็พอไปถึงไปรษณีย์เขาก็เขียนอย่างนี้นะคะตามรูปเลยว่า มีถ่านนะคะ วงเล็บด้วยว่ารอบสองคือน่าอายมาก ก็เอ่อก็เลยงงว่ามีถ่านยังไงก็เอะใจขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะโคมไฟมันใช้ถ่าน ได้ด้วยเนาะอะไรอย่างงี้ก็เลยลองแกะโคมไฟมาดูอ่ะปรากฏว่ามีถ่านอยู่ในโคมไฟจริงๆค่ะ หลังจากนั้นก็ ไม่โดนตีกลับอะไรอีกแล้วค่ะ ก็ถือว่าส่งสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ ทีนี้ Sai ก็มีข้อมูลอีกอย่างหนึ่งเพิ่มเติมขึ้นมาอยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะในกรณีที่ เพราะว่า Sai ถามเขาว่าถ้าสมมุติว่า บางคนโดนตีของกลับมาแล้วเปลี่ยนใจไม่อยากจะส่งของไปแล้ว แบบนี้จะมีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมไหมหรือยังไง คือทางเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ไทยก็แจ้งว่า ถ้าสมมุติว่าของส่งไปแล้วนะคะ แล้วโดนตีกลับลูกค้าเปลี่ยนใจไม่อยากจะส่งของไปแล้ว ก็จะเป็นการทำการคืนเงิน อย่างเช่นเราจ่าย หนึ่งพัน บาทนะคะในการส่งของชิ้นนี้ ทีนี้เขาก็อาจจะหักไป สองร้อย บาท เพราะว่าถือว่าเป็นการส่งของจากไปรษณีย์ไทยไปยังไปรษณีย์กลาง แล้วก็ไปยังสนามบินสุวรรณภูมิ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนู่นนี่นั่น คือเขาก็จะต้องมีการหักเงินประมาณนิดๆหน่อยๆนะคะ เพื่อที่แบบเสียค่าน้ำมัน ค่ารถ ค่าพนักงาน ค่าแรงงานอะไรประมาณนี้ ก็ที่เหลือเนี่ย แปดร้อย ก็จะคืนเรา อันนี้คือกรณีตัวอย่างนะคะ ประมาณนี้แต่ ถ้าสมมติว่าส่งไปถึงสวีเดนแล้วเนี่ยโดนตีกลับแบบนี้ Sai ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็ไม่ไม่ไม่ได้ถามเพิ่มเติมขึ้นมาขนาดนั้น แต่ก็ข้อมูลทั้งหมดก็จะประมาณนี้ค่ะ ทั้งหมดก็จะเท่านี้นะคะ หวังว่าวิดีโอนี้นะคะจะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะคะสำหรับใครที่อยากจะส่งของนะคะไปต่างประเทศ แล้วก็ในเรื่องเรื่องเอ่อเรทนะคะ แต่ละประเทศก็จะไม่เท่ากัน หมายถึงไทยไปสวีเดนราคาเท่านี้ ไทยไปเยอรมันราคาเท่านี้ ไทยไปอเมริการาคาเท่านี้ แต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันยังไงเพื่อนๆทุกคนก็ต้องเช็คราคาคร่าวๆนะคะ จากทางเว็บไซต์ของไปรษณีย์ไทยซะก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าข้อมูลทั้งหมดที่แชร์ให้แล้วก็ประสบการณ์ตรงของ Sai นะคะจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะคะถ้าทุกคนคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะคะก็ฝากกดไลค์นะคะกด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกวิดีโอหน้ากับข้อมูลดีๆและก็ประสบการณ์ดีๆมาเล่าให้ฟังนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ